สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ จักรวาลต้องการให้คุณได้พบกับอะไร ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ R S นะ L M T A E จังหวะเวลาชีวิตเหรอ Nine of Wands กับ The Chariot นะคะ เหมือนจักรวาลอยากจะบอกคุณว่าในทุกช่วงเวลาของความเจ็บปวดอะค่ะ หรือว่าความเหนื่อยที่คุณแบกรับไว้อะ เวลาที่เราอยู่ในโมเมนต์ที่มันแบบที่เราไม่ชอบอะ ที่มันเป็นทุกข์อะ หรือทำให้คุณทุกข์ใจอะค่ะ เราจะอยากให้มันจบสิ้นไวๆเนาะ แล้วเราจะรู้สึกว่ามันยาวนานมากๆด้วย เราไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนเปรียบเทียบประโยคนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าใช่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือเปล่านะคะ ถ้าใครรู้แก้ให้เราด้วยเนาะ เขาบอกว่า 2 นาทีอะของคนคนหนึ่ง คนคนหนึ่งถ้า2 นาทีคือแบบคุยโทรศัพท์กับแฟนที่รักกันมากอะ กับ 2 นาทีที่เปรียบเทียบเรื่องเดียวกันไปเลย คุยกับคนที่แบบเลิกลากันไปแล้วอะ ระยะเวลาแตกต่างกันสุดๆไปเลยนะ เวลาที่เรามีความสุขทุกอย่างจะผ่านไปอย่างรวดเร็วสุดๆเลย ทั้งๆที่มันเท่ากันนะ แต่คนที่กำลังทุกข์ใจอะ2 นาทียาวนานเหลือเกินและมันยาวนานเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แต่สำหรับกลุ่มแรกเนาะ กลุ่มที่มีความสุขนะโห 2 นาทีเนี่ยไม่พอเลย อยากได้เพิ่มอีก ประมาณนี้ จักรวาลก็เลยจะบอกคุณว่า อย่าเพิ่งเร่งรัดหรือว่า เหมือนพยายามผลักความทุกข์ให้ออกจากใจอะค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณแย่ไม่ต้องกังวลใจไปเลยมันมีเรื่องดีๆมันมีวันดีๆมันมีความหวังที่ดี รอคอยคุณอยู่ในชีวิตของคุณอยู่เสมอ แล้วก็อย่า ถ้าใครไม่มี safe zone เป็นของตัวเองเลยนะคือแบบ หันไปรอบข้างไม่มีใครสักคนเลยอะ ไพ่สำรับนี้หรือว่าจักรวาลส่งข้อความผ่านเรามาบอกเนาะว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ คุณมีจักรวาลที่คอยเป็นห่วงแล้วก็คอยมองความทุกข์ความสุขของคุณอยู่เสมอ นะคะเขาอาจจะแบบ ไม่สามารถแบบ ลงมาเป็นอ้อมกอดที่คุณต้องการได้นะคะแต่ว่า ถ้าคุณไม่ทิ้งศรัทธาในตัวเองอะ เดี๋ยวเขาจะส่งสิ่งดีๆที่จะเข้ามาปลอบใจหรือว่าทำให้ชีวิตของคุณอะดีขึ้นได้เองนะคะ จักรวาลเนี่ยจะคล้ายๆกับผู้เป็นแม่เลยผู้เป็นแม่เนี่ยเวลาจะสอนให้ลูกเติบโตอะค่ะเหมือนเด็กตัวน้อยๆอะ เวลาหัดเดินนะคะเด็กหัดเดินมันต้องล้มเนาะมันต้องเจ็บหัวเข่าอะ แม่ก็ได้แต่แบบ ต้องแบบกัดฟันอะแล้วก็ทนว่าเดี๋ยวลูกก็จะเดินได้เดี๋ยวเด็กก็จะพยายามดึงตัวเองขึ้นมาแล้วก็จะเดินใหม่ จนวันหนึ่งอะเขา ลุกขึ้นยืนโดยที่แบบไม่หกล้มหรือว่าไม่สะดุดเหมือนที่ผ่านมาค่ะแต่มันต้องใช้เวลา อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งเร่งรัดโดยเฉพาะ ในวันที่ ทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างใจอะค่ะให้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไป พยายามหาอะไรก็ได้ที่มันจะสามารถเปลี่ยนโฟกัสของคุณ หรือว่าทำให้คุณมีความสบายใจขึ้นสักนิดนึงก็ยังดีหาอะไรหนุนใจให้ตัวเองสักนิดนึงก็ยังดีค่ะไอศครีมสักแท่ง <laughs> ขนมสักชิ้นอาหารอร่อยๆสักจานหนึ่งหนุนใจตัวเองขึ้นมาเนาะ ค่อยๆหาวิธีที่จะ พาตัวเอง ให้ออกไปให้ได้แล้วก็ถ้าใครไม่มี safe zone อะ ต้องดึงตัวเองอะค่ะ ดึงตัวเจ้าของเนี่ยเนาะ มาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้ได้ไม่มีเพื่อนเราต้องสร้างเพื่อนขึ้นมาก็คือตัวเรานี่แหละ คอย โอบกอดตัวเองไว้ปลอบใจให้กำลังใจ นะถ้าใครไม่มีเพื่อนเลยไม่มีใครเลยในชีวิตนะคะก็ขออนุญาตเป็นหนึ่งในกำลังใจให้กับคุณตรงนี้เลยละกันเนาะเราเชื่อว่า ในห้องของเราเนี่ยในกลุ่มของเราอะค่ะ ถ้ามีใครเดือดร้อนหรือไม่สบายใจอะเรามั่นใจว่าถ้าคุณมาคอมเมนต์อะไรทิ้งไว้อะ จะมีคน มาแสดงตัวตนเนี่ยยืนยันค่ะว่าเรามีความห่วงใยอยู่ในครอบครัวในกลุ่มนี้เนาะ เราพยายามให้พื้นที่ของห้องเนี้ยค่ะเป็นที่ที่แบบ ดูแลกันและกันอะปลอบโยนกันและกันหรือว่าให้อะไรบางอย่างที่ดีต่อกันได้นะคะพยายามสุดๆเลยที่แบบ จะให้มัน เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้ยังไงก็คอมเมนต์ด้วย ความสุภาพก็แล้วกันเนาะถ้าใครคนไหนต้องการกำลังใจคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ จะไปเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เนาะแล้วคุณก็จะได้เห็นด้วยนะเห็นด้วยกับจักรวาลที่คุณอยากพิสูจน์ว่าจักรวาลมีจริงไหมอะค่ะลองพิสูจน์เลยคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมี เรามั่นใจว่าจะมีคนไปตอบจะมีคนไปคลิกจะมีคนไปให้กำลังใจคุณแน่นอนนะ จะบอกว่าเทคนิคนี้เราชอบใช้มากเหมือนกันนะ เวลาที่เราแบบว่า มันเหมือนมันต้องการกำลังใจอะเป็นการ booster พลังงานของเรานะ ไม่ใช่ท้าทายนะคะเป็นถ้อยคำอธิษฐานอันนี้เทคนิคนี้เราได้มาจาก ช่อง TikTok ของฝรั่งนะจำชื่อเขาไม่ได้ เขาบอกว่า อับราฮัมฮิกหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากทดสอบการมีอยู่ของจักรวาลให้อธิษฐานดูสิอธิษฐานว่า เหมือนเป็นคำอธิษฐานประมาณว่า ถ้าจักรวาลมีจริงพิสูจน์ให้ฉันเห็นหน่อยสิว่าชีวิตฉันจะดีจากเนี้ยได้ยังไงแล้วเดี๋ยวคอยดูเลยเดี๋ยวจะมีเรื่องอภินิหารเกิดขึ้นเราเจอกับตัวเองบ่อยมากเวลา test อะ test สนุกมากคือ test จนเลิก test ไปเลย test จนยอมเลยว่าเชื่อแล้ว <laughs> เชื่อแล้วว่ามีจริงนะคะแต่ถ้า ใครมาสายนี้หรือว่าเปิดช่องเราอยู่ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่ามันก็จะมีความศรัทธาอะไรบางอย่างอยู่สักนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ มีอะไรอีกที่จักรวาล โอ้ The Emperor นะคะ The Emperor เป็นความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นที่ขอให้ตัวคุณมีอะค่ะ อย่าฝากความสุขไว้กับใคร อย่าแขวนความทุกข์ใจไว้กับปากของคนนะคะหรือความคิดของคนอื่น อะไรก็ตามแต่ที่มันมาจากคนอื่นอะอย่าได้ไปตุตะว่าสิ่งที่เขาพูดจะเป็นจริง ถ้าเขาพูดให้คุณไม่สบายใจรู้สึกไม่ดีอย่าเอาคำเหล่านั้นน่ะมาทิ่มแทงใจตัวเองมาขยี้ซ้ำด้วยนะคือถ้าเขาพูดแล้วอะค่ะ อย่าให้ความเจ็บนั้นนะเกิดขึ้นซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะเราต้องรีบกระโดดมาปกป้องตัวเองกอดตัวเองไว้เยอะๆมีใครมาทำร้ายเราเรายิ่งต้องรีบรักตัวเอง รักตัวเองให้มากพอที่ไม่ว่า คนคนนั้นจะทำอะไรคะ จะพูดจะคิดจะใช้สายตาอะไรก็ตามแต่เนี่ย ไม่มีอิทธิพลกับคุณอีกเลย ยิ่งถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ชอบเลยกับคนที่เขามาพูดกับคุณแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำนะคะ แล้วก็จะยืนยันและแนะนำเสมอๆว่าขอให้คุณไปใช้ชีวิตให้ดีให้มีความสุข ให้เขาแดดิ้นในความสุขของคุณไป ให้มันรู้ไปเลยเนาะว่า เขาไม่หวังดีกับเราอะ เราก็จะไปได้ดีให้ได้คอยดูเนาะ แล้วก็ ดึงพลังอำนาจกลับมาที่ตัวเองนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะเป็นผู้ที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต โชคชะตาจะเปลี่ยนไปได้ก็เพราะตัวคุณ การลงมือทำของคุณ ความคิดของคุณ mindset ของคุณ สติของคุณ คือไม่จำเป็นต้องแบบโหยดีพร้อม 100% นะคะ ดีวันละ 1% น่ะก็สุดยอดแล้วนะ ก็คือโคตรเก่งแล้วนะ ใช้ความกล้าหาญทีละนิดนะคะ วันนี้ยังไม่กล้าทำมากก็ใส่ไปสักวันละเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี 10 วันก็ 10% แล้วนะ 100 วันก็ 100% แล้วนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ คุณเป็นคนที่ มีความสามารถเยอะมาก มีความหลากหลายในตัวเอง มีอำนาจด้วยนะ อำนาจเนี้ยจะมาก็ต่อเมื่อคุณผ่านบททดสอบอะไรบางอย่าง คุณมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตในชีวิตนะคะ แต่จะต้องเจอกับ บททดสอบแบบหนักหน่วงอะ คือแบบเขาต้องคัดต้องเฟ้นหาคนที่ใช่จริงๆ แล้วคุณก็สมบูรณ์แบบมากๆจริงๆ คือแบบตัวท็อปอะ เรียกได้เลยว่า จักรวาลเขาหมายหัวไว้แล้วนะ ว่าเนี่ยคือตัวท็อป ฉะนั้นเขาต้อง train คุณก่อน ด้วยการที่ส่ง challenge ต่างๆ ส่งปัญหาต่างๆเข้ามาแล้วดูว่า คุณจะงัด skill อะไรออกมาใช้ คุณจะสามารถพาตัวเองอะก้าวข้ามปัญหามาได้ด้วยวิธีแบบไหนอย่างไร และ รักษาคุณงามความดี ความศรัทธา หลักการในชีวิตที่ตัวเองมีได้ไหม เวลาเจอโลกทำร้ายหรือว่าเจอการกลั่นแกล้งเนี่ย สูญสลายไปหรือเปล่า หรือว่ากลับขึ้นมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ซึ่งเขาคาดหวังอันหลังนะคะ และเขาก็คิดว่าคุณจะทำได้ในแบบหลังด้วย คือทุกๆครั้งที่มีการแบบ ใครที่พยายามเหยียบคุณให้จมลงอ่ะ คุณจะพุ่งไปให้ไกลกว่าเดิม เราคิดว่าเขาเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวคุณแบบนั้นนะ คุณคือตัวท็อปเลยนะคะ ตัวท็อป เรียกอีกอย่างได้ก็คือ คุณฝันนะอะไรก็ตามอ่ะ คุณทำมันให้เป็นจริงได้เสมอ แต่หนทางเส้นทางมันไม่ใช่เส้นตรงนะ มันจะมีคดเคี้ยว มันจะหลงทาง มันจะเลี้ยวผิด มันจะดิ่งลงเหว มันจะขึ้นมาใหม่ หนทางคือพิสูจน์คนของแท้เลยอะ เอามาเพื่อพิสูจน์ใจวัดใจว่า คือเหมือนแบบจักรวาลเขามองแล้วแบบ คนเนี้ยใช่นะ แต่แบบ แต่ใช่จริงๆไหมคือแบบให้คะแนนความใช่ไปแล้วอะแต่ขอพิสูจน์สักนิดนึงเพื่อ confirm ว่าสิ่งที่ท่านคิดท่านมองไว้ไม่ผิด แล้วเชื่อไหมว่าคุณก็จะไม่ทำให้ใครผิดหวังจักรวาลด้วยเช่นกัน ไม่นานจากนี้ไปเนาะไม่น่าจะ เราให้แบบยาวๆเลยนะ อันนี้จะเป็นเส้นทางไกลนะคะ ไม่เกิน9เดือนจากเนี้ย ชีวิตคุณจะก้าวหน้าเลยนะ <laughs> ชีวิตคุณมีอะไรเกี่ยวกับเลข9ไหม9เดือนก้าวหน้าแน่นอนนะคะ ชีวิตคุณจะพุ่งไปแบบ หันกลับมามองทีว่าเฮ้ยเก่งว่าผ่านมาได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความงงนิดนึงแต่เชื่อเถอะค่ะคุณเก่งสมกับที่จักรวาลหมายหัวหมายตาเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย